สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ กลางดึกของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ช่องโชคดีดอน YouTube ครับ มาตอบปัญหาท่านผู้ชมทางบ้านที่ถามมาบอกว่าดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาใช้เนี่ยต้องมีบัญชีกรุงไทยไหมรู้สึกกังวลมากรู้สึก มีปัญหายังไม่ได้เปิดบัญชีกรุงไทย ตกลงจะดาวน์โหลดแอปเป๋าตังหน่อยต้องมีบัญชีกรุงไทยหรือเปล่านะเขาถามมานะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมทางบ้านก็ถามมาอีกเหมือนกันว่าการใช้เงินโครงการเราชนะนี่ ใช้ทางแอปเป๋าตังนี่ แล้วเราต้องได้เติมเงินของเราเข้าไปไหมจึงจะใช้ได้ สองคำถามนี้วันนี้จะตอบนะครับ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องโชคดีดอน YouTube ด้วยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดเลือกทั้งหมดนี้ด้วยนะครับเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะเห็นสาระดีๆมีประโยชน์ต่อท่านอย่างแน่นอนครับตอบคำถามแรกครับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับมาใช้ แล้วก็ยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนั้นไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ทีนี้โครงการเราชนะของรัฐบาลนี้ เมื่อท่านมีเป๋าตังแล้วนะครับถ้าท่านลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com แล้วนะครับ วันที่ 8 ก็ตรวจสอบสิทธิ์ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับถ้าท่านได้รับสิทธิ์เขาจะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังในวันที่ 18 ท่านก็เอาแอปเป๋าตังไปใช้จ่ายกับร้านถุงเงิน โครงการเราชนะโครงการคนละครึ่งได้หมดเลยนะครับ ก็ สรุปไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย ก็ดาวน์โหลดได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ข้อ 1 เคลียร์นะครับ ข้อ 2เวลาเข้าไปใช้ โครงการเราชนะนี่เราจะต้องเติมเงินเราไหม พอเวลาเรากดเข้าไปในแอปเป๋าตังเสร็จแล้วเราก็เลือก G Wallet พอเลือกกด G Wallet แล้วมันจะมี 3 อย่างประมาณนี้ครับมีโครงการเราชนะมีสิทธิ์คนละครึ่งมีสิทธิ์ที่เราเที่ยวด้วยกันนะครับ ถ้าเราใช้เราชนะนี่เราก็กดใช้สิทธิ์เราชนะตรงนี้เลยมันก็จะไปสู่ขั้นตอนการสแกนใช้เงินนะครับเจ้าของร้านที่มีถุงเงินก็เอามาสแกนกันก็กดพิน6หลักจ่ายเงินให้กันเราไม่ต้องเติมเงินเราเข้าไปนะครับ ใช้เงินของรัฐบาลอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้สิทธิ์คนละครึ่งอันนี้ต้องเติมเงินเพราะว่าของเงินเราครึ่งหนึ่งเงินรัฐบาลครึ่งหนึ่งมันคนละอันนะครับเพราะฉะนั้นใครใช้สิทธิ์เราชนะใช้เงินรัฐบาลที่เติมให้อย่างเดียว กรณีคนใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ก็ใช้เงินเราด้วยใช้เงินรัฐบาลด้วยเพราะว่าเราต้องเติมเงินเข้าเป๋าของตัวเองนะตัวนี้ตัวสิทธิ์คนละครึ่งนี่เพราะฉะนั้นใครที่มีสิทธิ์คนละครึ่งอยู่และใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ใช้ตรงนี้ครับกดตรงนี้ ส่วนใครที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วต่อมาก็ได้สิทธิ์เราชนะด้วย เวลาเราใช้เงินเนี่ยเราก็เลือกใช้ว่า เราจะใช้เงินโครงการไหนถ้าใช้เงินโครงการสิทธิ์คนละครึ่งอันนี้ต้องเติมเงินเข้าแอปนะถ้าใช้สิทธิ์ เราชนะ อันนี้ไม่ได้ใช้เงินเข้าแอป ใช้เงินรัฐบาลเติมให้อย่างเดียวตามที่วงเงินรัฐบาลมีใช้หมดแล้วก็แล้วไปก็รอสัปดาห์ต่อไปเขาจะโอนทุกสัปดาห์นะครับ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับถ้าเห็นว่าใช่ก็กดไลค์ถ้าเห็นไม่มีประโยชน์ก็กด แชร์ให้คนอื่นได้ดูได้ฟังด้วยกันจะได้เข้าใจนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมสาระดีๆแบบนี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ